ตอนนี้นะครับผมก็เอาของทั้งหมดเนี่ยแกะออกจากแพ็คนะครับแล้วก็มาตั้งเรียงเพื่อจะทำรีวิวในคลิปนี้นะครับตื่นเต้นมากเลยครับพอได้เห็นของจริงทุกชิ้นเนี่ยคือสวยงามแล้วก็เป็นไปตามที่คาดหวังทุกประการนะครับอย่างรองเท้าทั้งหมดอะไรเนี่ยเท่าที่ลองแล้วก็คือใส่พอดีในทุกๆชิ้นนะครับมูลค่าของทั้งหมดที่ผมสั่งมาในวันนี้จะอยู่ที่ราคา 9,260 บาทนะครับโดยที่ของแถมที่ผมได้ตอนโปรโมชั่นเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับระยะเวลาที่เขาใช้ในการจัดส่งณช่วงนี้นะครับของที่ผมได้รับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 วัน แล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้นะครับแต่ใครที่จะจ่ายเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆต้องมั่นใจก่อนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องอยู่บ้านคือมีคนที่จะรับของและที่สำคัญก็คือมีเงินสดอยู่ในบ้านเพื่อที่จะชำระให้กับ Messenger พนักงานที่เขามาส่งนะครับอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยต้องรู้สำหรับใครที่อยากจะสั่งแบบบริการแบบเก็บเงินปลายทางซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสะดวกดีนะครับมาดูรายละเอียดก่อนดีกว่าผมเลือกตั้งแต่รองเท้าคู่แรกนะครับนี่เป็นคู่นี้นะครับถือเป็นชิ้นหนึ่งที่ประทับใจมากแล้วก็ถ้าให้คะแนนผมก็ให้คะแนน10เต็ม10ครับสำหรับคู่นี้เป็นรองเท้าที่เขามีชื่อรุ่นว่า Locker นะครับนี่เป็น Locker แล้วก็จะเป็นตัวภาษาแบบโรมันนะครับก็คือเป็น Locker 4นะครับ นี่ชอบมากเลยนะครับพื้นทางด้านหลังเนี่ยก็เกาะพื้นได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีรูตรงนี้ที่เอาไว้สำหรับระบายอากาศนะครับ เนี่ยตรงนี้1 2นะครับ3 4 5คือส่วนตัวผมเดานะแล้วด้านข้างอีกนะครับเดาว่าเป็นรองเท้าที่เพื่อนๆสามารถใช้ในหน้าฝนได้เลยนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนยางซิลิโคนแบบชิ้นเดียวอะครับคือไม่ต้องกลัวว่าใส่ลุยฝนลุยน้ำไม่ได้นะครับแล้วก็เขามีช่องระบายอากาศแล้วก็เดาว่าที่เขาดีไซน์รุ่นนี้มาเนี่ยอาจจะเป็น feeling แบบเวลาที่เราไปอาบน้ำในล็อกเกอร์นะครับอยากจะใส่รองเท้าแตะสักคู่หนึ่งเข้าไปอาบน้ำแล้วก็ไม่ให้ลื่นอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นคู่หนึ่งที่สามารถใส่เข้าไปอาบน้ำได้หรือเราใส่เป็น everyday use ก็ได้นะครับดีไซน์เนี่ยผมลองใส่ดูแล้วคือชอบมากนะครับตรงส่วนเว้ากับส่วนตรงนี้รับกับเท้าได้เป็นอย่างดีพื้นเนี่ยนุ่มในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แข็งโป๊กจนเกินไปแล้วก็มีน้ำหนักที่แบบเบามากนะครับ happy มากอันนี้ผมสั่งมาเป็นเบอร์ 10นะครับ นี่ ก็คือใส่ออกมาแล้วก็คือพอดีมากนะครับแต่เดี๋ยวจะต้องลองเอาไปใช้งานจริงๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวเพิ่มเติมหลังจากที่ได้ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเหมือนคลิปแบบ unbox นะครับใส่สั่งเป็นเบอร์ 10 work มากสวยงามมากชอบมากนะครับแล้วก็เข้ากับหน้าฝนมากๆนะครับ ผมเคยดูรีวิวช่องหนึ่งนะเขาเป็นคนที่ใส่รองเท้าแตะของ Under Armour เป็นรุ่นที่เป็นโฟมแบบ 4D ผมเคยลองใส่ในช็อปนะครับ คือมันสบายมากรุ่นนั้น แล้วเขาก็เป็นช่องหนึ่งที่เขาจะสั่งแต่รองเท้ารุ่นนั้นมาโดยตลอด คือดูไปทุกวันก็อยากได้ครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน ผมก็เลยคิดว่าคู่นี้น่าจะเหมาะกับ MARTINPHU ในช่วงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมีโอกาสค่อยไปสั่งตัวที่เป็น 4D นะครับ ก็คือมันจะนุ่มกว่า อันนี้คือคู่แรกนะครับ 690 คิดว่าราคาคุ้มค่ามาก ดีไซน์เท่มาก เดี๋ยวจะใส่ให้ดูท้ายคลิปนะครับว่าเป็นยังไง ชิ้นที่ 2 ครับ ก็คือเป็นรองเท้าวิ่ง ชื่อรุ่นว่า Sonic 4 นะครับ ผมเนี่ยทำคลิป test รองเท้าวิ่งไปแล้ว ก็จะมีรุ่น Machina มี Infinite แล้วก็มีรุ่นที่เป็น Sonic นะครับ ผมเนี่ย คู่ที่เลือกในวันนั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Infinite เพราะว่าเหมาะสำหรับการใส่แบบทำอีเวนต์แล้วก็จะมี cushion มีอะไรแบบสบายๆ แต่ผมเนี่ยอยากจะได้รองเท้าที่มีดีไซน์ที่ดู simple นะครับ วิ่งได้เข้าฟิตเนสได้เข้ากับไลฟ์สไตล์ได้นะครับ แล้วก็ดูดีไซน์เนี่ยมีความรู้สึกว่าของ Sonic 4 นะครับ คือมีความเรียบนะครับ นี่ คือราคาไม่ได้แรงจนเกินไปครับ อยู่ที่ราคา 4,290 บาทนะครับ พื้นของเขาเนี่ยจะมีความเกาะพื้นได้เป็นอย่างดีนะครับ จริงๆรองเท้าวิ่งของ Under Armour มันจะมีรุ่นหนึ่งที่คือ Flow Velocity นะครับ ก็คือตัว Flow เนี่ย พื้นของเขาเนี่ยนะครับจะบางแล้วก็เบา แล้วก็เหมาะกับนักวิ่งโดยเฉพาะนะครับ แต่หลายคนก็บอกว่าพอไปวิ่งจริงๆแล้วเนี่ยพื้นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสึกเร็วนะครับ แต่พอเป็นตัวนี้เขาจะมีการเสริมยางแบบนี้มา มันทำให้เราสามารถที่จะวิ่งบนยางมะตอยได้ วิ่งบน พื้นท้องถนนทั่วไปได้ครับ หรือจะวิ่งบนลู่วิ่งก็ได้ หรือเข้าฟิตเนสออกกำลังกายก็ได้นะครับ เท่าที่ผมลอง test ดูนะครับ ด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ได้งอหนักมากอะผมคิดว่าวันที่เราเล่นขาคู่นี้ก็คือเอาอยู่ จะ jump จะ squat อะไรเงี้ย เวลาไปฟิตเนสผมว่ามันค่อนข้าง work อันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แล้วก็สีเนี่ยเป็น black and white นะครับที่เข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายนะครับ เคยรีวิวไปแล้วว่าช่วงหลังนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะดูว่าเขาจะมี cushion ตรงนี้ครับ แล้วก็จะล็อกทรงของข้อเท้าตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นความแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆ ที่ผมเคยลองมาในท้องตลาดนะครับ ใส่แล้วก็ไม่กัดเลยนะครับ ใส่สบายมาก แล้วก็พื้นนะครับก็เป็น natural cushioning นะครับ นุ่มมากนะครับ นี่แล้วก็จะเขียนว่า Bluetooth นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นรองเท้านะครับ เขียนว่า hover นะครับ Sonic 4 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนที่เขาออกมาแรกๆนะครับ เราก็อ่านกันว่า hover hover นะครับ ผมก็ถามไปที่แบรนด์นะครับ แบรนด์เขาบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยให้อ่านว่า hover hover นะครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจสไตล์ของคนไทยครับ จะเรียกว่า hover จะเรียกว่า hover ก็หมายถึงตัวนี้นะครับ แต่ว่านี้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ แล้วก็สีดำของเขาตรงนี้เนี่ย คือผมมีความรู้สึกเขามีความสะท้อนแสงนิดๆนะ มันจะไม่ได้เป็นดำแบบดำด้านๆนะครับ จะมีความแบบวิงวิงวิงนะครับ ใส่สบายมาก ดีไซน์แบบเรียบๆนะครับ โชว์โลโก้ Under Armour นะครับ โชว์เทคโนโลยี Hover นะครับ แล้วก็ พื้น ดูแข็งแรงทนทานนะครับ คู่นี้นะครับผมเลือกมาเป็นไซส์ 10.5 นี่ นะครับ จะเป็นไซส์ 10.5 ตอนที่ผม test run เนี่ยผมเลือกเป็นไซส์ 10 นะครับ ก็มีความรู้สึกว่าไซส์ 10 เนี่ยคือใส่ได้ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ใส่ถุงเท้าในการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นไซส์ 10.5 เนี่ยใส่กับถุงเท้าเนี่ยมัน work กว่ากับการออกกำลังกายของผมนะครับ ก็เลยสั่งมาเป็นคู่ที่เป็น 10.5 นะครับ นี่ชอบมากนะครับ สีก็คือแบบเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกลุคนะครับ ผมชอบช่วงตรงนี้มันดูเท่ดีเห็นไหมครับ ก็เป็น Sonic 4 นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ แล้วก็ ใส่แบบไลฟ์สไตล์ทำงานเข้าออฟฟิศต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ นี่สีสวยมาก จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นที่เป็นแบบฉลองครบรอบ 25 ปีของ Under Armour นะครับ ผมเห็นช่องน้องเนเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นกางเกง เป็นเป้ทุกอย่างนะครับ ช่องเนฟิตนะครับ ก็เป็นห้องน้องชายของผมเอง คือ Under Armour เนี่ยเขาก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบเน้นความเป็น professional ในมุมมองผมนะ เน้นความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เน้นความแบบมีความคลาสสิก มีความ timeless บวกกับเทคโนโลยีนะครับ เพราะสินค้าของเขาจริงๆอ่ะสามารถที่จะใส่ได้แบบ ข้าม generation ได้ครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบของใหม่ชนช็อปเพียงอย่างเดียว เอาของเก่ามา mix and match กับของใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้จากความรู้สึกส่วนตัว คราวนี้ให้ดูถุงเท้า นี่ อยากได้มานานครับ ถุงเท้านะครับ จะเป็นถุงเท้าแบบ ครึ่งน่องนะครับ นุ่มมาก แล้วก็องศาของถุงเท้าของเขาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นองศาแบบ เข้ามุมพอดี ให้ดูนะครับ คือเขาจะทอมาเป็นแบบเข้ามุมแบบนี้พอดีเลย กับเท้าของเรา แล้วพื้นเนี่ยก็จะมีความนุ่ม มีความหนา ใส่สบายมากครับ อยากให้ลองดูนะครับ ทุกคู่เลยนะครับของ Under Armour แล้วก็จะมีโลโก้นะครับอยู่ทางด้านหลังตรงเนี้ยแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เวลาที่เราใส่เนี่ยก็จะไม่ได้รู้สึกว่า show off มากนะครับ ก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้นิดเดียว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชอบมากๆ ตอบโจทย์นะครับ ราคา 690 แต่คราวเนี้ยเวลาที่เขาขายครับ เขาก็จะขายเป็นแพ็คนะครับ จริงๆสีที่ผมใช้เยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ก็คิดว่าอาจจะต้องสั่งมาเพิ่มนะครับ 3 สีเนี่ยผมว่าเป็น 3 สีที่ต้องมีติดตู้ไว้อยู่เลยนะครับ ก็คือถุงเท้าดำถุงเท้าขาวถุงเท้าเทานะครับ ก็อาจจะสั่งเบิ้ลมาอีกสัก 1 แพ็คนะครับ หรือ 2 แพ็คนะครับ เพราะถุงเท้าเป็นอะไรที่ จำเป็นต้องใช้ในการออกกำลังกายจริงๆนะครับ แล้วก็ work มาก คุณภาพดีมากนะครับ แนะนำนะครับ ใครที่อยากจะได้ถุงเท้าคุณภาพดีๆนะครับ ก็เป็นของ Under Armour นะครับ ผมเนี่ยเคยพูดไปตั้งนานแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆ ต่อไปครับ นี่ มาดูของแถมของเขานะครับ จริงๆของแถมชิ้นนี้เขามีขายอยู่ที่หน้าร้านเลย ราคา 890 บาท ผมก็คิดว่าเป็นเหมือนกับ กระเป๋าอเนกประสงค์นะครับ ที่เอาไปใช้ใส่เสื้อผ้าได้ ใส่อุปกรณ์อาบน้ำได้ แบ่งข้าวของในกระเป๋าใบใหญ่ของเพื่อนๆนะครับ ซิปก็รูดง่ายมากนะครับ นี่ แล้วก็มีซิปทางด้านในอีก1ช่อง แล้วก็เป็นตะข่ายนะครับ ถือได้2แบบนะครับ ถือด้านนี้ก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็ถือด้านนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ได้มาฟรีเลยเพราะว่าสั่งสินค้าครบตามเงื่อนไขของเขานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สามารถใส่สบู่แชมพูอาบน้ำนู่นนี่นั่นได้เวลาเดินทางนะครับ ทริคก็คือเพื่อนๆไปหาตัวคล้องที่เป็นตัว S อะครับ แล้วก็ใส่เอาไว้ในกระเป๋าเวลาที่เพื่อนๆจะคล้องก็แค่เอาตรงเนี้ยไปคล้องกับ เขาเรียกว่าอะไรประตูของประตูอาบน้ำนะครับ แต่ว่าบางที่เนี่ยคือถ้าเขามีที่ฮุกอยู่แล้วก็สบายใจนะครับว่าเนี่ยไปห้อยได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยถ้ามีเป็นตัว S นะครับ หรือเป็นตัวที่เขาใช้สำหรับฮุกเนี่ยไปเกี่ยวเนี่ยก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ คุณภาพนะครับ ช่องต่างๆนี่ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ที่สำคัญอันนี้คือได้มาฟรีครับ เพราะว่าเราสั่งถึงยอดที่เขากำหนดนะครับ โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยคือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามช่วงนะครับ ผมเห็นเดี๋ยวก็จะมีโปรโมชั่นเป็นแบบว่าวันที่ 6 เดือน 6 อะไรประมาณนี้นะครับ 6.6 เพื่อนๆต้องไปตามมอนิเตอร์โปรโมชั่นกันให้ดีนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคมาก คราวนี้มาดูตัวไฮไลท์ของเราครับ นี่เลยเป็นกระเป๋าเป้ครับ ใบค่อนข้างใหญ่มากนะครับ นี่ ใบนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 3,590 บาทนะครับ มีชื่อรุ่นว่า Contender 2.0 ผมเนี่ยมีกระเป๋า Under Armour นะครับ ตั้งแต่ยุคแรกนะครับ จะเป็นแบบรุ่น Storm รุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป้ backpack เนี่ย ผมได้มีโอกาสใช้มาเกือบทุกรุ่นเลยนะ เป้ที่เป็นลักษณะคือเป็นแบบ duffel bag ก็คือเป็นเหมือนกับเป้ไปจิมอะครับสะพายแบบถือแล้วก็มีสายสะพายข้าง ผมก็มีตั้งแต่ใบเล็กไปจนถึงใบใหญ่ แต่ใบหนึ่งที่ผมไม่เคยมีเลย ก็คือเป็นเป้ที่อยู่ในระดับพรีเมียมของ Under Armour นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นถือว่าอยู่ในระดับที่เป็นรุ่นท็อปอะนะครับ เวลาที่เราจะสะพายไปยิมเนี่ย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็จะดูแบบดูมืออาชีพ ดูพิเศษกว่าคนอื่นๆ นิดนึงนะครับ แต่สิ่งที่ตั้งใจจะซื้อกระเป๋าใบนี้มานะครับ เพราะว่าคิดว่าเป็นกระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะนะครับ จุแต่มีน้ำหนักที่เบามากนะครับ นี่เราเขย่านู่นนี่นั่นนะครับ เสียงของเขาเรียกว่าอะไรของซิปเนี่ยก็ไม่ได้ดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ มีช่องหนึ่งที่ผมชอบมาก เป็นเอกลักษณ์มากเลยของ Under Armour นะครับ ก็คือช่องที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ยผมให้ดู เนี่ยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเอาไว้ใส่นาฬิการาคาแพง ใส่แว่นตา ใส่จิวเวลรี่ หรือแม้กระทั่งใส่สตังค์ได้นะครับ คือนุ่มมากนะครับ แล้วก็ เปิดใช้งานได้แบบง่ายมากนะครับ นี่ก็ชอบมาก สำหรับช่องนี้นะครับ เพราะว่าเป็นช่องที่แบบว่านุ่มมากนะครับ ใครที่แบบใส่แว่นตาอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ทำตัวซิปเนี่ยเป็นแบบวงกลมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องที่อเนกประสงค์มากนะครับ ช่องที่2ครับก็คือจะเป็นช่องขวาและซ้ายทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องที่มีความจุมากนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาไว้ใส่พวกแบบขาตั้งกล้องขนาดเล็กนะครับ เป็นตัวแบบว่า handle นู่นนี่นั่นเนี่ยได้นะครับ ใส่กระติกน้ำได้ ใส่ร่มได้นะครับ ผมก็ลองใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นช่องหนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้ครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาอะไรนู่นนี่นั่นนะครับมา hook ได้นะครับ แล้วก็ทางด้านข้างนะครับจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนผ้าที่ยืดหยุ่นได้ สามารถที่จะใส่กระติกน้ำได้ ใส่ร่มได้นะครับ ก็มีให้อีก 2 ช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องกลางนะครับ ช่องนี้ผมว่าเป็นช่องที่น่าสนใจ หลายๆคนนะครับอาจจะใส่หมวกกันน็อกเวลาที่แบบไปทำงานนะครับ หรือว่าจะมีข้าวของอะไรอาจจะเป็นขาตั้งกล้อง อาจจะเป็นรองเท้า อาจจะเป็นลูกบอลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกว่าต้องการใส่แบบเร็วๆ ก็สามารถที่จะโยนเข้าไปในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เพื่อนๆดูนะ สมมุติว่าผมจะใส่รองเท้านะครับ เนี่ยสมมุติช่วงนี้หน้าฝนนะ <coughs> เราจะเอารองเท้าแตะไปด้วยสักหนึ่งคู่แบบนี้ครับ เราก็สามารถใส่รองเท้าแตะลงไปได้เลยนะครับ จะเป็นรองเท้าออกกำลังกายก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไป adapt แล้วก็สามารถที่จะล็อกตรงนี้เข้าไปได้ นะครับ ผมมองผ่านกล้องนะครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เวลาถ่ายของที่เป็นแบบชิ้นใหญ่เนี่ยจะลำบากมาก เพราะว่าต้องตั้งระยะนะครับ แล้วก็ต้องชะโงกมาดูว่าหลุดเฟรมหรือเปล่า เห็นไหมฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าพอเราใส่รองเท้าแตะเข้าไปแล้วเนี่ยรุ่น Locker ที่ผมสั่งมาเนี่ยเราแทบจะไม่รู้เลยว่าทางด้านในเนี่ยมีรองเท้าแตะซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าอยู่ดีๆ ฝนตกนะครับ น้ำท่วม คือหยิบรองเท้าเนี่ยขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับผมใส่ตัวเพิ่มสมมุติว่าอันนี้เป็นกระติกน้ำนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ไปในช่องข้างๆก็ได้แบบนี้นะครับ เนี่ย <coughs> คือเนี่ยครับก็สามารถใส่กระติกน้ำได้ หรือจะเอากระติกน้ำเนี่ยมาใส่ตรงนู้นก็ได้นะครับ แล้วก็สมมุติมีร่มเดี๋ยวผมขอหยิบร่มนิดนึงนะครับ มีร่มผมอาจจะเอาร่มเนี่ยมาใส่ช่องนี้ นี่นะฮะ ก็สามารถใส่ไปในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รูดซิปเก็บเห็นไหมครับ เราก็จะมีทั้งร่มนะครับ มีรองเท้าแตะแล้วก็มีกระติกน้ำนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่อยากโชว์กระติกน้ำตรงนี้ เราเอากระติกน้ำมาใส่ทางด้านในก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นขวดน้ำดื่มนะครับ ทั่วๆไปแบรนด์ทั่วๆไปที่ซื้อได้ทั่วไปนะครับ ก็สามารถเอาขวดน้ำดื่มเนี่ยมาใส่ได้เลยเห็นไหมครับ เขาก็จะอยู่ในช่องแบบนี้ ก็จะเหลือ pocket ตรงนี้ให้เรา 2 ที่นะครับ มาดูฟังก์ชันทางด้านในซึ่งจัดเต็มมากนะครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ เวลาเปิดมานะครับเขาก็จะมีตัวนี้เป็นตัวล็อกให้เราอาจจะไว้ล็อกกับพวกกุญแจก็ได้นะครับมีซิปนะครับนี่รูดง่ายมากใส่ของได้อีกนี่ฮะ1ช่องตรงนี้นะครับเป็นของที่ไม่ต้องใช้งานบ่อยนะครับมีช่องสำหรับใส่ปากกานะครับ1 2 3 ช่องนะครับแล้วก็มีช่อง1นะครับมีช่อง2มีช่อง3นะครับแบบนี้แล้วก็มี pocket ตรงกลางแบบนี้คือเขาก็เตรียมฟังก์ชันมาให้เราแบบ เต็มที่นะครับเพื่อนๆจะสามารถใส่ปากกาใส่สมุดจดนะครับเป็นเทรนเนอร์ตารางคิว agenda ต่างๆนะครับหรือว่าจะใส่เป็น iPad ในช่องนี้ใส่ power bank ใส่สายชาร์จนะครับใส่ อะไรได้หมดเต็มไปหมดเลยนะครับในช่องนี้ก็คือแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับอันนี้ก็คือเป็นช่อง ตรงกลางของเขานะครับ นี่ก็จะมีเป็นซิปคู่นะครับแบบนี้มาให้ work มากนะครับให้ดูทางด้านหลังก่อน นะครับ สำหรับช่องหลักของเขานะครับ ใครที่ต้องพกคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆเลยนะครับ MacBook Pro จอใหญ่เนี่ยรุ่นนี้คือเหมาะมากนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่า Optimum Protection Laptop Tablet นะครับนี่ คือ work มากนะครับแล้วก็ข้อสังเกตนะครับคือฟองน้ำของเขาตรงนี้จะค่อนข้างหนาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ทางด้านในเนี่ยมันจะเป็นผ้าแบบที่เขาบุแบบกันกระแทกแบบอย่างดีนะครับเหมือนใส่พวกจิวเวลรี่อะไรต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใส่แฟ้มเอกสารใหญ่ๆ A4 ได้เลยนะครับน้องๆใส่ไปเรียนใส่ textbook ใส่หนังสืออันนี้คือจบนะครับแล้วก็มี space ให้เราทางด้านในที่แบบเยอะมากนะครับคราวนี้ผมจะลองใส่รองเท้าให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย คือมีช่องเพียงพอที่เราจะแบบใส่รองเท้าได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบเป็นกระเป๋าเป้ที่แบบว่าเอาไปค้างคืนนู่นนี่นั่นนะครับใส่เป็นกระเป๋าอีกหนึ่งใบแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะใส่ได้ ใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็รูดปิดนี่นะครับ ในราคา 3,590 บาท ผมว่าก็ค่อนข้าง work เนาะน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ที่ชอบก็คือดีไซน์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับเดี๋ยวขอใส่ถุงเท้าเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับ ใส่ถุงเท้าเข้าไป เห็นไหมครับ ก็คืออยู่ทรงมากนะครับ ให้ดูแนวนอนนะครับนี่ ทรงเขาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้จะให้ความรู้สึกที่ดูแบบมืออาชีพมากนะครับดู manly ดู strong แล้วก็ไม่ได้โชว์โลโก้เยอะนะครับเขาจะมีโลโก้แค่ตรงนี้1จุดนะครับ Under Armour ตรงนี้ก็จะเป็นสกรีนหนา แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับจะเขียนว่า Storm ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของเขานะครับแล้วก็จะให้ดูทางด้านหลังนะครับนี่ทางด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำนะครับที่นุ่มมากนะครับหลังจากที่ลองสะพายก็แนบเข้ากับตัวได้เป็นอย่างดีนะครับมีตัวนี้นะครับเป็นกากบาทนะครับเย็บเพื่อให้ดูแน่นหนาแล้วก็มีตัวฮุกแบบนี้นะครับแล้วก็ตีตรงนี้เป็นวงกลมด้วยเป็นแบบกลึงมาแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเอาอะไรมาฮุกได้นะครับเป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กเป็นนู่นนี่นั่นนะครับเวลาที่สะดวกเวลาที่เราจะต้องการกระเป๋าสตางค์ใบเล็กเนี่ยก็เอามาฮุกติดกับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่กระเป๋าเขาเนี่ยใบใหญ่เขาก็จะมีฟังก์ชันแบบตรงนี้มาให้นะครับ นี่นะครับเราก็สามารถที่จะล็อกแบบนี้ก็ได้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับนี่เราก็สามารถเกี่ยวข้าวของต่างๆได้แล้วตรงสายนะครับก็สามารถที่จะดึงปรับระยะได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะชอบไปเอาเขาเรียกอะไรครับเป็น elastic อ่ะเป็นเหมือนขอบยางที่เขาใช้ทำกางเกงสีดำนะครับมาเย็บเป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะได้เอามาล็อกซ่อนเอาไว้แบบนี้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเป้นะครับที่พรีเมียมที่สุดรุ่นหนึ่งของ Under Armour นะครับในคอลเลกชันที่เป็นแบบ performance ของเขานะครับนี่เป็น Contender 2.0 3,590 บาทนะครับแต่จริงๆเป้ของ Under Armour ราคาพันกว่าบาทก็มี 2,000 กว่าบาทก็มีนะครับมีหลากหลายฟังก์ชันมากๆเลยอันนี้ก็คืออยากจะให้ดูเป้ที่เป็นรุ่นท็อปซึ่งผมเองก็ไม่เคยมีรุ่นแบบนี้มาก่อนนะครับก็มีความรู้สึกว่า พอได้มาแล้วแบบอยากจะไปฟิตเนสมากครับตอนนี้นับวันที่ จะรอให้ฟิตเนสเนี่ยเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่รองเท้าแตะนะครับกับลองใส่ sneaker เนี่ยให้เพื่อนๆดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่รองเท้าเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูทรงนะครับเท้าผมอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยครับคือ ทรงของเท้าเนี่ยคือผมว่าเขาค่อนข้างที่จะรับกับเท้าเราเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นทรงของรองเท้าคือมีความรู้สึกว่าดูแน่นดูเต็มนะครับแล้วก็ดูเท่ครับ ใส่สบายมากครับนี่พยายามจะเลือกกางเกงที่เต๋อๆนะครับมาให้เพื่อนๆดูว่าใส่ออกมาแล้วก็มีความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าแบบโอเคมากครับพอดีมากกระชับเท้าใส่สบายนะครับ นุ่มนะครับแล้วก็พร้อมที่จะลุยฝนออกไปแบบออกกำลังกายไปเซเว่นไปตลาดอะไรเงี้ยคือกลายเป็นแบบ everyday use ได้เลยก็ดูเท่ๆดีนะครับอันนี้ผมให้คะแนน10เต็ม10เลยสำหรับคู่นี้ครับผมก็ลองเอา
อันนี้นะครับ
Sonic 4 นะครับ Generation ใหม่ล่าสุดที่เป็นสี Black and White เนี่ยมาลองใส่กับถุงเท้าให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยครับถุงเท้าเขาก็จะแบบประมาณครึ่งน่องประมาณนี้ซึ่งกำลังได้รับความนิยมมากๆนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นหนุ่มเกาหลีเนี่ยเขาก็จะใส่กางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็ใส่ถุงเท้าที่เป็นแบบครึ่งน่องนะครับมันเป็นเทรนด์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ Under Armour นะครับนี่ก็ใส่สบายมากนะครับแล้วก็แบบว่า กระชับเป็นอย่างดีนะครับ ผมใส่เป็นไซส์ 10.5 นะครับ จากตอนที่ไป test run มาตอนนั้นผมเลือกเป็นไซส์ 10 ผมว่าพอเป็นไซส์ 10 แล้วบวกกับถุงเท้าเนี่ยมันค่อนข้างแน่นไป แต่พอเลือกเป็น 10.5 แล้วก็ใส่กับถุงเท้าเนี่ยผมว่าให้ perfect เลยนะครับ ความชอบก็ให้แบบ 10 เต็ม 10 ครับคู่นี้นะครับ คู่ที่เป็นPhantom นะครับรุ่นท็อปนะครับสีขาวๆที่ผมเคยทำ styling ให้เพื่อนๆดู รุ่นนั้นผมก็ใส่เป็นไซส์ 10.5 นะครับ ก็เลยได้เรียนรู้ว่าโอเค ตัวเองควรที่จะเลือกรองเท้า sneaker นะครับรองเท้าออกกำลังกายของ Under Armour เนี่ยเป็นไซส์ 10.5 แล้วก็ควรที่จะเลือกรองเท้าแตะเนี่ยเป็นไซส์ 10 นะครับ นี่ให้ดู ก็ใส่สบายมากครับ เพื่อนๆ work มากนะครับ นุ่มนะครับลองยืน นะครับของเขาดีอยู่แล้วนะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็ทำ speed ได้สำหรับใครที่จะไปวิ่งนะครับ อีกอันนึงที่จริงๆ อยากจะทำคอนเทนต์มากๆเลย ก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีเขียนคำว่า Bluetooth เห็นไหมครับ คือตอนนี้ยุคนี้เราเสียสตางค์ซื้อรองเท้าคู่หนึ่งประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เพิ่มมากเลยในยุคนี้นะครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Map My Run ของ Under Armour ซึ่งรองเท้าของ Under Armour ที่เป็นรองเท้าวิ่งในรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีการฝังชิปเอาไว้ทางด้านใน แล้วก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ค่าพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันสูงมาก และเป็นแอปพลิเคชันที่มีประสิทธิภาพดีมาก เราไม่ต้องไปใช้นาฬิกาอะไรเสริมครับ เราใช้รองเท้าวิ่งแค่คู่เดียวแบบนี้เชื่อมต่อกับแอปได้เลยนะครับ ถ้ามีโอกาสอ่ะผมอยากจะทำรีวิวแบบง่ายๆแบบ real user ให้เพื่อนๆดูว่า เชื่อมต่อยังไงใช้ยังไงแล้วก็แอปของเขาน่ะมันมีประสิทธิภาพดีกว่าของแบรนด์อื่นๆยังไงนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะหลงรักเลย แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราคุ้มมากเลย เราเสียตังค์ 4,000 กว่าบาท เราได้ใช้แอปเขาฟรี เราไม่ต้องซื้อนาฬิกา บันทึกข้อมูลการวิ่งต่างๆเนี่ย ได้เต็มไปหมดเลยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เป็นพัฒนาการของยุคของรองเท้าออกกำลังกายนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไปซื้อรองเท้าแบรนด์เนมคู่หนึ่งแบบ 2-3 หมื่นเนี่ยคือมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่ายุคนี้รองเท้าออกกำลังกาย 4,000 กว่าบาทเนี่ยอาจจะทำอะไรได้มากกว่านะครับ ก็คือคุ้มค่ากว่า แล้วก็สนุกกว่าครับ เวลาที่เราไปใส่ออกกำลังกายหรือไปใส่วิ่งนะครับ วันนี้รีวิวมาอย่างยาวนาน แล้วก็จัดเต็มนะครับ แล้วก็เป็นรีวิวแบบ Original Style ของ MARTINPHU มากๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะรีวิวสินค้าอื่นๆของ Under Armour ต่อๆไปนะครับ แล้วก็อยากจะ mix and match เสื้อผ้านะครับ เอาเสื้อผ้าของตัวเองในคอลเลกชันเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าผมเนี่ยชอบผ้าแบบไหน fitting แบบไหนเป็นอะไรนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยแวะมาออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ